ผมไปถามพี่ของผมใครๆที่พาผมเข้ามาตอนแรกๆเขาบอกว่า ไม่รู้คนคนนั้นไม่อยากบอกว่าใครพาผมเข้ามาแต่วันนี้ผมได้ยิน ครูครับ บอกว่าเป็นคนที่พาผมเข้ามาครับ
เนี่ยลูกมา ไปกราบครูหน่อยลูกมา
วันนี้ได้คำตอบแล้วนะคะ
ใช่
เป็นน้องชายที่มากความสามารถที่มาวันนี้ได้ก็เพราะความสามารถด้วย ทั้งร้องทั้งแต่งเพลงทั้งเล่นดนตรีนะคะครบเครื่อง
ครูครับ ลูกศิษย์คนนี้เป็นความภูมิใจคนหนึ่ง
คือเขาคือความงดงามของ แผ่นดินของเสียงเพลงลูกทุ่ง คนหนึ่งเลย อยากให้ลำเพลินรู้ว่าตัวเองเป็น คนสำคัญ เมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นคนสำคัญก็จะได้รักษามัน หัวใจแฟนเพลง ฝากไว้กับลำเพลินหลายคนมาก แต่หนูต้องดูแลตัวเองด้วยวันนี้ดีใจที่ลำเพลินพูดออกมา ประสบความสำเร็จนะครับปรบมือให้ลำเพลินด้วยครับ โอ้ยคู่กับหายน้ำ สุดยอดมากครับ
คือมันเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบให้กับผมมา7 ปีเต็มๆซึ่งผมตามหาบุคคลคนนี้มานานแล้ว ใครเป็นคนเอาผมเข้ามาในแกรมมี่ แล้วผมก็นั่งช่วงที่ครูพูดอะผมยังนั่งอึ้งอยู่เลยตอนนั้นผมยังนั่งอึ้งผมพยายามเก็บอาการตัวเองว่า เดี๋ยว อึ้งอึบไปก่อนแต่ตอนนั้นคือ มันเหมือนว่าเราเจอคนที่เราตามหาครับคนที่ให้ชีวิตกับเรา คนที่ให้เราเป็นคนได้รับโอกาสนี้คนที่ให้โอกาสแก่เราแต่เขาปิดบังตัวเองมาโดยตลอดว่าใครเวลาไปรายการอะไรต่างๆถ้ามีคนถามผมผมก็ ไม่มีคำตอบให้กับเขาเขาถามว่ามีใคร พามาที่จริงก็มีพี่ชายพี่สิงห์อยู่ที่ขอนแก่น พาก้าวเข้ามาก้าวแรกแล้วมา screen test หลังจาก screen test เสร็จไป ถามพี่สิงห์พี่สิงห์ใครเป็นคนเอาผมเข้าแกรมมี่ แกก็ไม่รู้ ถามใครต่อใครถามพี่ๆทุกคนที่อยู่ในบริษัทก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าใครเป็นคนเอาเข้ามาเพียงแค่มีคำตอบแค่บอกว่า เป็นผู้ชายที่ เขาเห็นเขาไม่ประสงค์ที่ออกนามเป็นคนที่ไม่ประสงค์ที่ออกนาม ผมก็พูดกับตัวเองว่าถ้าวันหนึ่งผมก็อยากตามหาเขาให้เจอเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีพระคุณกับผมเป็นคนทำให้ผมได้รับโอกาสนี้ทำให้ผมมีชื่อเสียงทำให้ผม ได้มีเงินดูแล ครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ตอนนั้นผมยังอึ้งผมยังช็อกกับตัวเองอยู่เลยว่าเฮ้ย ที่จริงแล้วครูไม่เคยเปิดเผยอะไร กับสิ่งนี้เลยทั้งที่ กับทุกคนที่คุณครูพาเข้ามาครูก็ แสดงตัวตนโดยแบบ ให้เห็นเลยว่าครูเป็นคนที่พาเข้ามาแต่สำหรับผมครูไม่เคยพูดเรื่องนี้ให้ผมฟังเลยแล้วผมรู้ มันก็เป็นคำถามที่ได้คำตอบมันก็เลยรู้สึกแบบอึ้งในตอนนั้นนะครับ
เพราะตอนนั้นที่เราเข้ามาได้เพราะเราแค่รู้ว่ามีคนหนึ่งเห็นแววเรา
ใช่ครับ
แล้วก็ติดต่อเราเข้าไป
ใช่ครับใช่ครับติด
ไม่รู้ว่าคนนั้นคือใคร
ไม่รู้เลยครับไม่รู้ว่า แบบ
ซึ่งพอวันนี้ได้มารู้คำตอบมันก็เลยเกิด moment ที่ว่ามันซาบซึ้งมาก
ใช่ครับใช่ครับ มันซึ้งแก่ใจผมเองนี่แหละครับว่า อ๋อผู้ที่ให้โอกาสเราเขาอยู่ตรงนี้ ซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยเพราะว่าเราตามหาแต่เราไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วครูก็ไม่เคยพูด เรื่องนี้ให้ผมฟังเลยจนกระทั่งผมได้มายินกับหูผมเองวันนี้ว่า เขาดูแลผมอยู่ห่างๆแล้วแบบ
ๆเขาปล่อยให้เราเติบโตด้วยตัวเอง
เขาเป็นคนที่พาผมเข้ามาเอง ผมก็นั่งอึ้งอยู่นานอยู่ช่วงพักหนึ่งเลยเมื่อกี้ผมแบบ
เห็นน้ำตาคลออยู่ตลอด
นะครับผมนั่งอึ้งอยู่แต่ผมพูดไม่ออกในตอนนั้นนะ มีคำถามมากมายที่มันเกิดกับผมแล้ววันนี้เหมือนคำถามกำแพงคำถามนั้นมันโดนพังลงเพราะว่าเราได้คำตอบแล้ว คนที่ให้โอกาสเรานั่งอยู่ต่อหน้าเรามันก็เลยรู้สึกว่า มันพูดไม่ออกนะครับในตอนนั้นแล้วยิ่งเป็นบทเพลงที่แบบ เราได้ร้องกับคนที่เราชอบด้วยได้โอกาสได้ทุกวันนี้มันเป็นโมเมนต์ที่ผมรู้สึก ประทับใจมากเลยเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ทำให้ผมรู้สึก อิ่มใจ อิ่มใจแล้วรู้สึกว่าผมเป็นคนโชคดีเหลือเกินที่ได้รับโอกาสนั้น ซึ่ง
รวมถึงอีกหนึ่งโอกาสคือได้ร้องเพลงกับพี่มนต์แคน
ใช่ครับซึ่งผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้รับโอกาสอะไรเลยมีแต่สู้ด้วยมาด้วยตัวเองแต่วันนี้มันคุ้มกับสิ่งที่เราได้รับแล้วเราได้รู้แล้วผมก็คงต้องเข้าไปหาครูบ่อยๆคงได้ตอบแทนท่านสักทีในด้านความรู้สึกของผมที่มีกับท่านนะครับเพราะว่าผมได้รู้แล้วว่าใครที่เป็นคนให้โอกาสผมให้ชีวิต การเป็นศิลปินกับผม ครับ
อยากฝากบอกอะไรครู
ก็ ฝากบอกครูว่าขอบคุณด้วยครับสำหรับ โอกาสที่ครูมอบให้ผมนะครับขอบคุณหลายๆที่มอบชีวิต ใหม่ให้ผมนะครับให้ผมได้มีโอกาสได้เป็นนักร้อง ขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้ผมนะเมื่อนี้ผมหู ผมก็ตามหาคนที่พาผมเข้าแกรมมี่ได้แล้วผมเหมือนโดน พังทลายกำแพงความบ่รู้นะครับเก็บมาโดยตลอด7 ปีเมื่อนี้ผมรู้สึก ขอขอบคุณครูหลายๆครับแล้วต่อไปนี้ก็คงเป็นสิ่งที่ผมต้องทำหน้าที่ เดินทางศิลปินแล้วก็ได้ตอบแทนบุญคุณของผู้ให้จริงๆก็คือครูสลาคุณวุฒิครับ
อยากให้พูดถึงอีกหนึ่งคนเนาะพี่มนต์แคน
ครับ ไอ้มนต์แคนแก่นคุณครับ เป็นบุคคลที่ทำให้ผมอยากร้องเพลงผมร้องเพลงเขาได้ทุกเพลง
ตั้งแต่ฟังตั้งแต่เด็กๆ
ตั้งแต่ฟังตั้งแต่เด็กได้ทุกเพลงได้ทุกอัลบั้ม ไม่ว่าจะเป็นเพลงพิเศษเพลงอยู่ในอัลบั้มเพลงโปรเจกต์อะไรต่างๆผมร้องได้ทุกเพลง
คือมองเขาเป็นแบบอย่างเป็นไอดอล
มองเป็นแบบอย่างจนกระทั่ง แผ่นซีดีเขาผมมีทุกอัลบั้ม แล้วผมอุดหนุนของแท้ด้วย ใช่ซื้อมาเก็บไว้ด้วยตัวเองแล้วก็ ผมจะไปชอบตัดรูป พี่มนต์แคนในอัลบั้มมาพับใส่กระเป๋าเงินไว้เวลาไปร้องเพลงอย่างเงี้ยผมก็จะเอาขึ้นมาดูว่าเนี่ยเป็นผู้นำทางของเรา ถึงขั้นนั้นนะแล้วผมก็มันทำให้ผมเรารู้สึกว่าเราต้องสู้ เราต้องทำให้ได้เหมือนเขา เขาเป็นต้นแบบให้เราแล้วเราก็ต้องเก่งด้วย เราต้องไปให้ถึงเขาอันดับแรกผมวางแผนไว้ก่อนว่าเราต้องไป ให้ได้เหมือนเขาต้องไปให้ถึงเขา
ซึ่งไปให้ถึงเขาเนี่ย
ตอนนั้นยังไม่มีวี่แวว ยังไม่ได้เป็นนักร้องเลยซ้ำยังไม่มีอะไรแค่เป็นความคิดของเด็กน้อยมัธยมคนหนึ่งที่แบบเราต้องไปให้ถึงเขาเราต้องได้รู้จักกับเขา เราต้องได้ทำงานร่วมกันกับเขา ในตอนนั้นผมก็ วันนี้มันถึงเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของผมวันหนึ่ง ซึ่งผมก็คงจดจำมันไปได้อีกนาน อยู่ในใจของผม
วันนี้เราได้ยืนข้างเขาเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่เป็นโมเมนต์ที่ดีมากให้กับชีวิตผม
ขอให้เพลงนี้ทะลุ100 ล้าน100 ล้าน
ครับสาธุครับสาธุขอบคุณมากกันนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนเพลงกันด้วยครับเพื่อนแฟนผู้สาวเฮานะครับในโปรเจกต์ถนนคนเพลินนะครับลำเพลินกับไอ้มนต์แคนฝากไว้นำด้วยครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.